เก็บช่วยกันเก็บหน่อยเร็ว ช่วยกันเก็บของปลาเร็วเร็วๆเล่นแล้วก็ช่วยกันเก็บลูกไป แยกด้วยนะแยกให้ถูกด้วยนะ ใส่ตะกร้าให้ถูกด้วยนะคะ เออมะนาวน่ารักจังเลยมะนาวช่วยเก็บลูกไป
เพื่อนเขายังเก็บไม่หมดเลยเอาเก็บ
แยกตะกร้าด้วยนะนะไปช่วยเพื่อนลูกไปไปช่วยเพื่อน
แล้วมันล้นทั้งอย่างนั้นน่ะ ธรรมดามันแค่นิดเดียวมันล้นล่ะ
ไปช่วยกันลูกไป
นี่นี่นี่ก่อนเอามาใส่นี่ก่อน
ตามไปเก็บได้แล้วตามเร็ว ตาม ไปเก็บได้แล้วค่ะไป
ไปใส่นั่นไป
เออมะนาวยังรู้จักหาเก็บเนาะ เอามาใส่ตะกร้าลูกมา เอาเฟรมเก็บลูกเก็บเก็บเลยค่ะช่วยกันเก็บเร็ว เอาเร็วๆต้นน้ำโฟร์แมนช่วยกันเก็บลูก
นี่กัปตันไม่มีปัญญาใส่รองเท้าเซลงอ
ฮะ
เซลงอ